นิทานเรื่อง เรมี่ไม่ชอบแปรงฟัน ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ เรมี่ เรมี่เป็นกระต่ายที่ใจดีขี้เล่นและชอบกินของหวานเป็นชีวิตจิตใจ แต่ทว่า เรมี่กลับไม่ชอบแปรงฟันเอาเสียเลย ทุกๆ ครั้งหลังทานอาหารหรือของหวานแม่กระต่ายจะคอยบอกเรมี่ให้ไปแปรงฟัน แต่เรมี่มักจะบ่ายเบี่ยง หาข้ออ้างต่างๆ นานาเพียงเพื่อไม่ต้องแปรงฟัน วันหนึ่ง เรมี่ก็เริ่มรู้สึกปวดฟันเล็กน้อย ตอนแรก เรมี่คิดว่าเป็นแค่ความรู้สึกเจ็บเสียวธรรมดา แต่ยิ่งนานวัน อาการปวดฟันของเรมี่ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นจนเรมี่กินอะไรไม่ได้ เรมี่ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แม่กระต่ายรีบพาเรมี่ไปหาหมอฟัน หมอฟันตรวจดูฟันของเรมี่แล้วบอกว่า เรมี่มีฟันผุเยอะมาก เพราะไม่แปรงฟัน จะต้องรักษาด้วยวิธีถอนฟัน เรมี่รู้สึกกลัวและเสียใจมากที่ไม่เชื่อฟังแม่กระต่าย หลังจากรักษาฟันเสร็จ เรมี่สัญญากับตัวเองว่าจะแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอ เช้า และก่อนนอน และเรมี่ยังแปรงฟันอย่างถูกวิธีตามที่หมอฟันสอนอีกด้วย ตั้งแต่นั้นมา เรมี่ก็ไม่เคยปวดฟันอีกเลย ตอนนี้เรมี่มีรอยยิ้มที่สดใส มีฟันที่แข็งแรงและสุขภาพฟันที่ดี คติสอนใจ การแปรงฟันเป็นประจำ เช้า และก่อนนอน ช่วยป้องกันฟันผุและโรคเหงือก การแปรงฟันอย่างถูกวิธี ช่วยให้ทำความสะอาดฟันได้ทั่วถึง การไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำทุกหกเดือน ช่วยให้พบปัญหาฟันได้เร็วและรักษาได้ทันท่วงที เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพฟันให้แข็งแรงกันนะคะ